2. ปริเยสนาสูตรว่าด้วยการแสวงหา 255 ภิกษุทั้งหลาย อนาริยปริเยสนาสี่ประการนี้ อนาริยปริเยสนาสี่ประการอะไรบ้าง คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ 1. ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาแต่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา 2. ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาแต่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา 3. ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาแต่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา 4. ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาแต่สิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย อนาริยปริเยสนาสี่ประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย อริยปริเยสนาสี่ประการนี้ อริยปริเยสนาสี่ประการอะไรบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ 1. ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา รู้โทษในสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแล้ว ย่อมแสวงหานิพพาน อันไม่มีความแก่ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะที่ยอดเยี่ยม 2. ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา รู้โทษสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาแล้ว ย่อมแสวงหานิพพานอันไม่มีความเจ็บไข้ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะที่ยอดเยี่ยม 3. ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา รู้โทษในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาแล้ว ย่อมแสวงหานิพพานอันไม่มีความตายซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะที่ยอดเยี่ยม 4. ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา รู้โทษในสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาแล้ว ย่อมแสวงหานิพพาน อันไม่มีความเศร้าหมอง ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะที่ยอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลาย อริยปริเยสนาสี่ประการนี้แล ปริเยสนาสูตรที่สองจบ